มากมายโลกนี้มีมากมายแต่คงมีเพียงบางคนที่เราพร้อมจะไว้ใจเส้นทางชีวิตที่แสนไกลอาจโหดร้ายจนบางทีเราไม่พบไม่เห็นใคร
แต่อยากบอกให้เธอรู้ เหน็ดเหนื่อยหนักเพียงไหน ขอเธอมั่นใจ ในทุกนาที
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอ
หลายสิ่งโลกนี้มีหลายอย่างที่จะทำให้ใจเราเกิดสับสนและหลงทางแค่หัน มาตรงนี้ตรงข้างข้างจะมีมือคอยประคองให้เธอเดินตรงเส้นทาง
และหากว่าเธอหกล้ม จมอยู่กับความอ้างว้างขอจงมั่นใจ ในทุกนาที ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจออะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เกิดมาเป็นเพื่อนเธอเพราะว่าเรา ไม่อาจอยู่ ตามลำพังจึงมีเพื่อนเธออย่างฉัน จึงมีเพื่อนฉันอย่างเธอ
ฉันพร้อมยืนเคียงเธอฉันพร้อมยืนข้างเธอไม่ว่าเราต้องเจอ อะไรต่อจากนี้จะแสนนานแค่ไหนกี่ภพชาติหมื่นปีเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อสิ่งนี้
เกิดมาเพื่อรักเธอ
ก็ประทับใจที่เขาเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย คือวันแรกที่เขาทำปฏิบัติกับเรายังไง วันนี้เขาก็ยังทำปฏิบัติกับเราอย่างนั้น แล้วก็ดูแลเรามาตลอด คือถึงเราป่วยเราอะไรเขาก็คอยพาไปหาหมอคอยดูแล ที่สำคัญก็คือ เขา ไม่ได้รักแค่ที่ตัวเรา เขารักคนรอบข้างเรา รักพ่อรักแม่ รักครอบครัวของเรา แล้วก็รักเพื่อนของเรา ก็มีเรื่องขี้บ่นเขาเป็นคนที่ขี้บ่นมากขี้บ่นที่สุดแต่ก็รู้ว่าที่เขาบ่นไปเนี่ยเพราะเขาเป็นห่วงเรา ก็ที่ประทับใจจริงๆก็คือตรงจุดที่บอกไปแล้วแต่ก็คืออยากบอกว่าถึงแม้ทุกวันตั้งแต่คบมาเราไม่ได้เป็นคู่ที่เหมือนแสดงความหวานหรือพูดอะไรอย่างนี้กันมากนะแต่ว่าจริงๆแล้วคือเราก็รู้ว่าสิ่งที่เราปฏิบัติให้กันคือเรารักแล้วก็ห่วงใยกันมาตลอดถึงบางทีมีน้อยใจบ้างที่เขาแบบไม่เคยแบบบอกว่ารักเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็รู้ว่าเขารักจากการกระทำของเขา ก็อยากจะสัญญาว่าจะทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น จะเหมือนแบบ คิดทำอะไรคิดให้มากขึ้นเอาใส่ใจตัวเองน้อยลง ก็สัญญาว่าจะดูแลแล้วก็รักกันตลอดไป
ก็ตาลเขาเป็นคนที่น่ารักนะครับ แล้วก็ เข้ากับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็มี อะไรหลายอย่างคล้ายๆเราหลายเรื่อง เช่นเรื่องกิน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องเที่ยวเรื่อง อะไรหลายอย่างที่เป็นการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เปิดคิดว่าตาลเขา มีแล้วก็ เป็นสิ่งที่ เปิดคิดว่าจำเป็นมากเลยสำหรับการอยู่ ชีวิตคู่ของเราก็คือเขา รักครอบครัวนะครับ รักแม่รักพี่ แล้วก็ ที่บ้านเลยก็รู้สึกว่า เขาเหมือนลูกคนหนึ่งนะครับ ก็ เข้ากับที่บ้านเราได้ดี ก็คิดว่า ผู้หญิงคนนี้ อยากให้ผู้หญิงคนนี้เป็นแม่ของลูกเราในอนาคต ทั้งทำกับข้าวได้ ทั้ง ทำความสะอาดบ้านได้ ล้างจานถูบ้านทำได้หมดเลย แล้วก็ อยากให้ มี ลูกที่น่ารักเหมือนเขานะครับถ้าเป็นลูกผู้หญิง ถ้ามีลูกชายก็น่ารักเหมือนเราเนอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ คิดว่าเนี่ยจนมาถึงวันนี้ก็คิดว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาอย่าง สมบูรณ์ ก็คืออยากมีลูกด้วยกันนะครับ อันนี้ไม่ได้ จะแกล้งนะ ขอให้อาบน้ำด้วยก่อนนอนทุกวันเนอะ ก็ เรียกแล้วก็ให้ไปหน่อยเนอะก็ จะดีมากขึ้นน่าจะได้ดีขึ้นเนอะ ก็ยังไงก็อยากบอกเขาว่าก็รักเขาเนอะ แล้วก็สิ่งที่พูดที่บ่นที่บอกทุกอย่างเนี่ยคือ เราเป็นห่วงเรารักเขานะครับ อยากให้เขาบางความคิดก็อยากให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะครับ ก็ มองโลกในแง่บวกบ้างนะครับอะไรที่มัน เครียดอะไรเกินไปก็ทิ้งมันไปบ้างช่างแม่งเถอะบ้างเลยเนอะ ก็แค่นี้แหละ ก็สัญญาว่า เราก็จะเป็นเราแบบนี้ ตลอดไปไม่ว่า อะไรจะเกิดขึ้นคือด้วยคำพูดมันคงวัดอะไรไม่ได้หรอกก็อยากให้ดูการกระทำของเราด้วยกันตลอดไปนะครับ
เราเกิดมาเพื่อเป็นของกันและกัน นี่คือบัญชาของสวงสวรรค์ให้เราต้องเจอกันสักวันในชีวิตนี้เกิดมาดูแลหัวใจ ดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ เราเกิดมาดูแลหัวใจอีกดวงเกิดมาเพื่อรักแค่คนนี้เกิดมาเพื่อมี สักวันที่ฉันมีเธอ